ถ้ากินไข่ต้ม น้ำพริกผักต้มตลอด แต่มื้อกลางวันบางวันก็เปลี่ยนเป็นปลาดุกย่างบ้างครับ ถ้าผมกินประมาณเนี้ยตลอดเนี่ยจะขาดสารอาหารไหม ผมกินแบบเนี้ย น้ำหนักล่าสุดก็ยังไม่ได้ชั่งครับ แต่รู้สึกว่าลง ใครรู้เม้นมาบอกทีครับ ว่ามันจะขาดสารอาหารอะไรไหม ไข่แบบนี้ ยอดประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ กินแบบนี้ครับ ตลอด 3 เดือน คือผมว่าเป็นคนที่อยากจะหาอะไรกินแบบไม่ต้องยุ่งยากอ่ะ ไม่ต้องมัวไปคิดว่าหาอะไรกินกินอะไรกินอะไรพอดีกินน้ำพริก ชอบกินน้ำพริกด้วยแล้วตำกินเองก็อร่อยถูกปากเนี้ยก็กินได้ตลอด ก็เลยเอาเมนูเนี้ยเป็นเมนูหลัก เป็นอาหารหลักนะถ้าเบื่อก็ไปซื้อปลาดุกย่าง แต่ผัดกะเพราอะผมชอบผัดกะเพรามากเลยนะชอบกินมากเลยแต่3 เดือนที่ผ่านมากินไม่ถึง5 ครั้ง มีกินบ้าง กินแบบคำสองคำบ้างแล้วก็กินแบบมื้อหนึ่งเลยบ้างนี่เมื่อวานซืนนี้ไม่ได้กินเลยน้ำพริกเนี่ยน่าจะเป็นผัดกะเพราถ้าจำไม่ผิดขอรีบกินหน่อยเดี๋ยวคลิปยาวจัดรสชาติน้ำพริกมันได้ เปรี้ยวนำหวานตามแล้วก็เค็มตามสามรสจะเอาเปรี้ยวนำกระปุกนี้จะหมดแล้วเหลือกิน2 รอบน่าจะตามรอบนี้กินเกือบ2 อาทิตย์ใช่ยังไหม